เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ข่าวสะเทือนใจเมื่อเร็วๆนี้คือ ข่าวลูกฆ่าพ่อแม่และน้อง ทำไมจิตใจของเด็กสมัยนี้ถึงเป็นกันได้ขนาดนี้คะ พ่อแม่ควรจะเลี้ยงลูกอย่างไรดี เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกทำเรื่องเลวร้ายต่างๆได้ คุณโยม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า มงคลแห่งชีวิตข้อที่หนึ่งคือ ไม่คบคนพาล แล้วก็สองคบบัณฑิต ถ้าไปคบคนพาลเข้าเนี่ยทุกอย่างในชีวิตนี่จบเลย พื้นฐานจะดีเท่าไหร่จะไม่มีอะไรเหลือ เด็กไปคบเพื่อนขี้ยา เดี๋ยวก็จะเป็นคนติดยาไปด้วย แล้วถัดมาคือให้คบบัณฑิต คำว่าเพื่อนในที่นี้เนี่ยอย่าดูแต่ว่าเพื่อนที่เป็นคนๆอย่างเดียวนะ แต่คือสิ่งที่เด็กเนี่ยได้ใกล้ชิดแล้วก็เสพทุกอย่าง เช่นวิดีโอเกม สื่อต่างๆ นี้ก็ใช่ทั้งหมด แล้วลองดูว่าพ่อแม่สมัยนี้ให้เวลากับลูกขนาดไหน หรือปล่อยให้ลูกเนี่ยจมจ่อมอยู่กับเกมคอมพิวเตอร์ที่โหดๆแล้วก็เยี่ยมฆ่าก็เลือดท่วมจอ จนเด็กรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา จิตใจก็เลยโหดไปด้วย โดยไม่รู้ตัว งั้นพ่อแม่ตั้งแต่ลูกยังเล็กนะ ควรจะเอาลูกเนี่ยเข้าวัด แล้วก็เอาเรื่องนิทานชาดกบ้างเรื่องราวในพระพุทธศาสนาเล่าให้ลูกฟัง สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆซึมซับไปในใจของลูกจนกระทั่งลูกของเราเองเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน มีเมตตากรุณา เป็นเด็กดี แล้วพ่อแม่ก็จะได้ลูกแก้วที่ชื่นใจ เจริญพร